สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ของเราก็มีข่าวเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ โดยข่าวนี้นะคะเราไปกันที่ลีกอเมริกาบ้างนะคะ ซึ่งมีนักกีฬาไทยของเราไปร่วมเล่นด้วยนะคะนั่นก็คือนุศราต้อมคำนั่นเองค่ะ โดยในแมตช์นี้นะคะนุศราลงสนามนะคะให้กับต้นสังกัดทีมซานดิเอโกโมโจค่ะ ปรากฏว่าเอาชนะคู่แข่งไปได้นะคะ อย่างโอเรนโดไป สามต่อสอง เซตด้วยกัน ด้วยคะแนน สิบแปดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า สิบห้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบแปด และ สิบเอ็ดต่อสิบห้า ค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับทีม ซานดิเอโกโมโจ ด้วยนะคะ ที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้อีกหนึ่งครั้งนั่นเองค่ะ ก็ต้องบอกว่านุศราของเราก็มีส่วนอย่างมากเลยนะคะ ที่ทำให้ทีมสามารถเก็บชัยชนะได้ในวันนี้ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเกมในวันนี้กันสักหน่อยนะคะ ต้องบอกว่าเกมในวันนี้เนี่ยเปิดมาเซตแรกเนี่ยแอดคิดว่ายังไงนะคะ ซานดิเอโกเนี่ยก็ต้องชนะ สามต่อศูนย์ เซตอย่างแน่นอนเลย วันนี้เนี่ยต้องเจอของง่ายแน่นอน และที่สำคัญแข่งในบ้านของตัวเองด้วยนะคะ แต่ ซานดิเอโกโมโจ นะคะ ก็ยังคงคอนเซปต์ค่ะ เป็นเจ้าแม่ ห้า เซตค่ะ วันนี้เล่นไป ห้า เซตเลยนะคะ ทั้งๆที่เราควรจะชนะ สามต่อหนึ่ง เซตด้วยซ้ำนะคะ หรือไม่ก็ สามศูนย์ เลยนะคะ สำหรับแอดมองนะคะ ด้วยฝีมือด้วยสถิติจากการที่เคยเจอกันมาแล้วนะคะ ก็บอกได้เลยว่า ซานดิเอโก เนี่ยเหนือกว่าเล็กน้อยค่ะ แต่ในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าคู่ต่อสู้เขาก็แก้เกมมาดีนะคะ จากนัดที่แล้วนะคะ ที่เขาแพ้เราไป นัดนี้มาเจอเรานะคะ เขาก็แก้เกมมาดีค่ะ ทำให้เซตที่สองและเซตที่สามเนี่ยนะคะ เราแทบจะไม่เห็นนุศราในสนามเลยค่ะ เพราะว่าทางโค้ชของ ซานดิเอโกโมโจ นะคะ เขาก็ได้เปลี่ยนรูปแบบเกมค่ะ ก็คือเปลี่ยนตัวเซตนะคะ ทำให้จังหวะการเซต ทำให้จังหวะการทำแต้มของตัวตีในทีม ซานดิเอโก เนี่ยเปลี่ยนจังหวะไปนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าได้ผลนะคะ สำหรับเซตที่สามก็ถือว่าได้ผลเลย แต่พอมาเซตที่สี่เนี่ย แทบจะไม่ได้ผลเลยค่ะ ต้องบอกว่าคู่คี่สูสีกันจริงๆนะคะ และทีม ซานดิเอโก เนี่ยบางจังหวะที่เล่นดีก็ดีเหลือเกินนะคะ แต่อยู่ดีๆจะช็อตไปดื้อๆก็ช็อตไปซะอย่างนั้นนะคะ อันเนี้ยเป็นความเขาเรียกว่าไม่เสถียรนะคะของการเล่นของนักกีฬาในทีม ซานดิเอโกโมโจ ก็อาจจะเป็นเพราะว่านักกีฬาหลายๆคนนะคะ ก็มาจากต่างที่ต่างแดนนะคะ อย่างนุศราของเราเองเนี่ยก็มีสไตล์การเล่นที่ค่อนข้างแตกต่างไปจากฝั่งยุโรปและอเมริกา ก็ต้องปรับจูนกันสักนิดนึงนะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้องบอกว่าในเลกนี้นะคะ ทาง ซานดิเอโกโมโจ เนี่ยก็ได้ตัวผู้เล่นนะคะ ที่เรียกได้ว่ามีคุณภาพอีกหนึ่งคนเข้ามาร่วมทีมนะคะ นั่นก็คือ วิลโลจอห์นสันนะคะ ซึ่งเป็นผู้เล่นที่เพิ่งจะเล่นลีกเกาหลีใต้จบไปนะคะ เล่นทีมเดียวกับคิมยอนคยองด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ทีมเนี่ยได้รองอันดับหนึ่งนะคะ ซึ่งวันนั้นเนี่ยแพ้ทีมของน้องมดวิภาวีไปนะคะ น้องมดวิภาวีได้อันดับหนึ่งในลีกเกาหลีใต้ไป พอจบจากเกาหลีใต้แล้วนะคะ ทางวิลโลจอห์นสันก็บินตรงมาที่อเมริกา แล้วก็มาร่วมทีมกับนุศราของเราค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าทั้งสองคนนี้ก็เข้าขากันได้ดีนะคะ วันนี้นะคะนุศรากับวิโลเนี่ยก็แสดงให้เห็นแล้วว่าความเข้าขากันนั้นเป็นอย่างไรนะคะ และสุดท้ายนะคะในช่วงท้ายเซตที่สี่ไปจนถึงเซตที่ห้านะคะที่คว้าชัยชนะมาได้เนี่ยโค้ชเขาก็เปลี่ยนกลับเอานุศราเข้ามาเหมือนเดิมนะคะ จนทำให้ทีมซานดิเอโกโมโจเนี่ยได้รับชัยชนะไปในวันนี้ค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้างสำหรับแมตช์การแข่งขันในวันนี้นะคะ ยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลย แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และสำหรับเพื่อนคนไหนที่ยังไม่ได้รับชมการแข่งขันในแมตช์นี้นะคะ ทางรายการ Volley Crazy ของเราก็มีลิงก์รับชมย้อนหลังให้ได้ชมกันด้วยค่ะ อย่าลืมคลิกเข้าไปชมได้เลยนะคะ ที่ใต้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ